สวัสดีค่ะวันนี้รถออกทั้งหมด 4 คันนะคะ และอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นเซลล์ของน้องแชมป์นั่นเองนะคะ เป็นรถ Ford Fiesta นั่นเองค่ะ เราไปส่งกันที่สนามบินนะคะ พารถขึ้นเครื่องกันเลยค่ะ โอเคเร็ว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 
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ ปลายทางเราก็คือสนามบินกระบี่นั่นเองนะคะ ไปกันเลย โอ้โห แอดมินเปิ้ลรีบๆหน่อยค่ะ ลูกค้ารออยู่ ถึงแล้วค่ะ สนามบินนานาชาติกระบี่นะคะ ก่อนเข้าไปนะคะ ก็ต้องแลกบัตรกันสักนิดนึง ก็คือมีบัตรประชาชนนะคะ ก็แลกได้แล้วนะคะ ไปเลย อาไออยากจะบอกว่ารถคันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อสดไม่บวกแวต7%พร้อมรับเล่มไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ เจอลูกค้าแล้วค่ะ ก็ส่งมอบกันไปเลยสิคะ รออะไรอยู่ อาจจะแบบว่ามั่วๆมึนๆกันไปหน่อยนะคะ พอเขาไม่ให้จอดรถ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ใช้บริการบริษัทของเรา